มีการโพสต์ใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องของเตือนภัยที่ว่ามีคนร้ายลักพาตัวหญิงสาวค่ะ ตรงนี้เราได้ข้อมูลมาจากตรงไหนอะคะ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือได้มาจาก เว็บไซต์หนึ่งอะนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ที่คนต่างประเทศเขาเขียน เป็นเหมือน article ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แล้วเราก็แปลมาอีกทีนึงตามนั้นตรงตามนั้นเลย แล้วก็ พอเราอ่านแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ด้วยคนผู้หญิงอะเราก็ตกใจ ทุกคนต้องตกใจแหละอ่านแล้วเราตกใจอยู่ๆแบบมาโดนอุ้มตอนกลางวันแสกๆอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยโพสต์เพื่อที่จะเตือนให้ประชาชนทุกคนเนี่ยระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นเด็กคนแก่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ซึ่งปกติเว็บไซต์นั้นมีความน่าเชื่อถืออะไรในด้านนี้อยู่แล้ว
เห็นบอกว่าทางชา
ก็มันเป็นเหมือนเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนพี่ๆทุกคนเหมือนทุกๆคนนะคะ เราได้อ่านเราตกใจ แล้วเราก็เลยแชร์ไปเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระวังตัวไม่ประมาทเท่านั้นเอง
เห็นบอกว่าชาได้ไปปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนตำรวจด้วยเห็นเขียนไว้ว่าแหล่งข่าวจากเพื่อนตำรวจอะไรอย่างนี้ คือ
ค่ะ
มีการพูดคุยว่าเอ้ยเหตุการณ์มันมีขึ้นจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างมาจาก insight อะเนาะอ่ะฮะเราก็เลยโพสต์ไป คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็อยากช่วยคนที่โดนอุ้ม และเตือนประชาชนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวังอะไรเงี้ยค่ะ
ที่บอกว่า
ขออนุญาตอีกครั้งฮะที่ว่าได้ข้อมูลจากตำรวจนี่ได้ข้อมูลว่าไงฮะ
ก็คือตามที่โพสต์ไปอะค่ะ
ก็คือมีการลักพาตัว
มีการยืนยันจากทางตำรวจใช่ไหมคะ
ตามที่โพสต์ไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คือตำรวจคนนั้นยืนยันกับคุณน้ำชาใช่ไหมฮะว่ามีการลักพาตัวและคุณน้ำชาก็เอามาโพสต์
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ แต่พอได้อ่านข่าวที่นำมากระพือต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แล้วก็มาจาก ทางสน.อะไรใดๆด้วยว่าจริงๆอ่ะคนที่โดนอุ้มเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นข้อความคือ ชาไม่รู้นะ หรืออันที่ชาโพสต์เป็นอีกคดีหนึ่งชาก็ไม่รู้ คือชาเป็นแค่ประชาชนที่นำมาโพสต์ต่อเพื่อเตือนทุกๆคน เรื่องนี้ฉันไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มีการ ชามีแต่อยากคือหวังดีกับประชาชนทุกคนเท่านั้นเองค่ะ
ความหวังดีของคุณน้ำชาเนี่ยฮะในนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณน้ำชาทราบไหมนะว่า
น้ำชาครับ
วิธีการของการทำงานตำรวจแล้วเนี่ยหากมีการโพสต์ข้อมูลในเรื่องของการลักพาตัวไปเนี่ยจะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยถึงเสียชีวิตหรือว่าถึงมีอันตรายได้ตรงนี้คุณน้ำชาพอจะทราบข้อมูลตรงจุดนี้ไหมฮะ
ชาไม่ได้ทราบค่ะ แต่ว่าชาแค่โพสต์เพื่อ เพื่อเตือนทุกๆคนต่อให้ชาโพสต์หรือไม่โพสต์ชาไม่โพสต์ ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเหยื่อหรือถ้าชาโพสต์ก็ไม่รู้อีกเช่นกันเขาอาจจะปล่อยเลยก็ได้คือทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ
แต่ถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงไหมในการโพสต์ข้อมูลระดับเนี้ย
ชาเนี่ยเสี่ยง
ใช่มันเสี่ยงไหมนะเสี่ยงใน
<laughs> นี่ยังนอยยังหลอนอยู่เลยเนี่ย
มันเสี่ยงไหมกับการที่คุณน้ำชาโพสต์ออกไปถือว่ามันเป็นข้อมูลระดับ top secret เลยในการลักพาตัวเงี้ย
คนที่เสี่ยงไหมก็คือชาป่ะเพราะชาเป็นคนออกหน้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ชามันเสี่ยงค่ะใช่
เสี่ยงนะฮะเสี่ยงในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยฮะ
มันเสี่ยงแต่ชามองว่า ชาขอออกไปเตือน คนดีกว่าเพราะทุกวันนี้ชาเชื่อว่ามีข่าวเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ในสังคมเยอะมากแบบที่ไม่เป็นข่าวแบบที่คนหายตัวไปโดยที่ไม่มีเหตุผลหรืออะไรเหล่านี้ซึ่งอันเนี้ย มันไม่มีใครกล้าออกมาพูดแล้วชาก็ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงไม่กล้าออกมาพูดชาก็รู้สึกว่าอย่างน้อยชาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นหูเป็นตาให้กับทุกคนแล้วก็ เป็นคนของสาธารณะที่น่าจะช่วยอะไรได้บ้างอะค่ะใช่
ตอนนี้ค่ะคุณน้ำชาก็คือแปลว่าข้อมูลที่คุณน้ำชาโพสต์เนี่ยตัวเราเองก็คิดว่ามันไม่ใช่คดีเดียวกันกับที่ตำรวจเขามีการแจ้งมาใช่ไหมคะว่าเป็นการลักพาตัวนักธุรกิจชาวจีน ของเรานี่คือเราคิดว่าเป็นคนละคดีกันใช่ไหมคะ
ชาไม่ทราบค่ะชาเป็นแค่ประชาชนที่นำออกมาโพสต์เพื่อเตือนทุกคนเท่านั้นเองชาไม่ทราบว่ามันมีอีกคดีไหมค่ะ
อย่างตอนที่เรา recheck กับเพื่อนตำรวจเนี่ยเราได้นำข้อความที่ article นั้นไปให้เขาดูไหมครับว่า detail มันเป็นแบบนี้นะเรา recheck ว่าปรากฏว่าเออเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ตามนั้นก็เรื่องจริงก็คือคนโดนอุ้มถูกไหมคะ
อืม
มันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อ่าฮะแต่ว่าอะไรที่มันบิดเบือนหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ชาขอให้เป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วกันว่ามันยังไงค่ะ
เอาจริงๆพี่ชากลัวแบบว่าทางตำรวจเขามีการแบบดำเนินคดีกลับอะไรอย่างนี้ไหมคะว่าเออทำมันข้อมูลมันบิดเบือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม จะพูดว่าอะไรอะ ออกมาเตือน ก็ถือว่าชาว่าชาได้ช่วยแล้วได้ช่วยทุกคนทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้พี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยที่แบบออกไปเดินตามถนนหรือใครก็แล้วแต่ชาถือว่าชาได้ทำหน้าที่ของชาแต่ว่าถ้าจะไป ทำให้ฝั่งอื่นฝั่งใดที่เดือดร้อนหรืออะไรชาก็ขออภัยด้วยค่ะชาไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าที่ชาทำเพราะว่าเจตนาดีทั้งนั้นก็คือต้องการออกมาเตือนประชาชนเท่านั้นเอง ค่ะ
ก็จริงๆก็คือหวังดีแหละเนาะ
ใช่ค่ะใช่คือเราไม่ได้เป็นคนที่ คือชารู้สึกว่าพอชาได้ข่าวนี้มาเหมือนชาเป็นผู้ยืนดูให้เขาโดนอุ้มไปแล้วไม่ออกไปแจ้งความหรือเอาไปบอกต่อให้คนอื่นระวังแต่พอชาเห็นปุ๊บชาต้องการให้เขาได้รับความช่วยเหลืออันนี้คือสิ่งที่ชาพอ คือพอรู้ปุ๊บทำปั๊บอะมันไม่เป็นอะไรมันโดนอุ้มนะขนาดนั้นแล้วมันต้องมานั่งรออีกไหมอะเราต้องผ่านมากี่วันเราต้องรอให้เขาแบบเสียชีวิตไปเลยเหรอหรือต้องการจะต้องมีเหยื่อรายต่อไปที่เกิดขึ้นเหรอต้องรออีกกี่วัน ต้องมันต้องอีกกี่วันนะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ได้คุยกับเพื่อนตำรวจคนนั้นบางอย่างว่าเป็นมันข้อมูลมันบิดเบือนได้คุยยังฮะ
ก็มีการคุยค่ะก็มีการคุยใช่แต่ บิดเบือนไหมอันนี้ก็ต้องเอามาจากแหล่งข่าวที
ที่เป็นตำร่วจ
ชาเอามาอีกทีหนึ่งซึ่งนั้นเป็น article ที่มีอยู่จริงแต่วันนี้พอเปิดไปก็คือโดนบล็อกไปแล้ว article นั้นโดนบล็อกไปแล้วที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอะค่ะ
ชาว่ามันเรื่องนี้มันแปลกๆนะทำไมแบบ อันนั้นมันถึงโดนบล็อกไปหรือว่าอยู่ๆก็ออกมาบอกว่าเออเราอาจจะตำรวจก็แถลงบอกเราอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ชาไม่ทราบชาขอไม่ออกความเห็นดีกว่า
เพราะตอนนี้ตำรวจระบุเลยว่าคุณน้ำชาเข้าใจคลาดเคลื่อนในข้อมูลที่ออกมาโพสต์ และตรงนี้มันเหมือนกับว่าเจตนาคุณน้ำชาดีแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้เราจะแสดงความ คิดเห็นยังไงฮะ
อย่างที่ชาบอกว่ามันอาจจะมีอีกคดีก็ได้ที่เรายังไม่รู้แต่มันเป็นสิ่งที่ชาเอามาจาก article ที่ฝรั่งเขาเขียนกันค่ะใช่ค่ะ
พี่ชาคะอย่างใน
ก็คือเราก็ยืนยันว่าข้อมูลตรงนี้เรา ได้รับมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
เป็นแหล่งข่าวที่ฝรั่งเขาเขียน ก่อนที่จะมาลงข่าวในเมืองหรือแบบคนไทยมาเขียนกันเองเพราะว่าข่าวนี้ มันพาดพิงถึงชาวต่างชาติถูกไหมคะ
แต่ทำไมถึงได้ให้น้ำหนักฝรั่งนักหนาล่ะในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ในเมืองไทย
ใช่ ทำไมล่ะคะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือฝรั่งก็คือคนคนหนึ่งที่โดนอุ้มไป มันเป็นเรื่องที่น่า concern
เราต้องมีการตรวจสอบและเช็คข้อมูลให้มันถ้วนถี่ก่อนไหมในการที่จะโพสต์แต่ละครั้ง
ก็มีนะคะแต่ถึงยังไงนะ สิ่งที่ชาโพสต์ไปอ่ะมัน ประชาชนมีแต่ได้กับได้เขาได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นต่อให้จะบิดเบือนหรือจะไม่บิดเบือนแต่สิ่งที่ชาโพสต์ไปคือ เป็นการเตือนให้ทุกคนระวังอ่ะเหมือนเตือนให้เขาแบบอย่าหกล้มก่อนที่เขาจะหกล้มอ่ะซึ่ง มันมีแต่ผลดีและสิ่งที่ชาได้คือชาเสี่ยงด้วยซ้ำที่ชามาอยู่ที่นี่นะตอนนี้แต่ชารู้สึกว่าคือชาเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับทุกคนเท่านั้นเองค่ะ
จริงๆเราได้ recheck กับการ์ดของคอนโดนั้นไหมครับว่ามันมีการอุ้มผู้หญิงคนนั้นจริงไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะชาก็มี ชาก็คือ ชาไม่ใช่ตำรวจนะเนาะที่ต้องมานั่งแบบโอ้โหต้องไปสืบสวนสอบสวนชาไม่ใช่หน้าที่นั้นนั่นคือหน้าที่ที่เกินประชาชนอย่างชา
อืมเข้าใจครับผม
มันคงไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น
แสดงว่าข้อความย่อหน้าแรกเราแปลมาจากภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมครับที่บอกว่าการ์ดคอนโดนั้น
ใช่ค่ะ แปลมาจากภาษาอังกฤษหมดเลยอะค่ะใช่
อืม
เว็บไซต์นั้นมันเป็นเว็บไซต์ประมาณไหนอะไรยังไงที่เอาข้อมูล
เป็นเว็บที่ฝรั่งเขียนกันนะคะใช่ชาขอไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาแบบเหมือนเขาโดนลบออกไปแล้วหรืออะไร
อย่างลักษณะของเว็บไซต์นี่คือเป็นแบบ community ที่แบบแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้น
ประมาณนั้นเป็นกลุ่มแบบนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอเราโพสต์ไปแล้วมันเกิดที่ทองหล่อเราได้โทรไปเช็คที่ทองหล่อก่อนไหมครับก่อนที่เราจะโพสต์สน.ทองหล่อครับ
ฉันไม่ได้เช็คค่ะก็อย่างถึงบอกฉันไม่ได้ต้องการที่จะขุดคุยหรือว่าฉันไม่ได้มีเวลาโละมา1วันแล้วมานั่งสืบสวนสอบสวนฉันไม่ใช่แบบว่าโคนันอะไรเงี้ยคือชาก็มีอะไรต้องทำเหมือนกันแต่สิ่งที่ชาทำได้นะตอนนั้นคือเตือนทุกคนในเวที่ชาทำได้ ค่ะ
กรณีนี้จะถือว่าเป็นบทเรียนของเราไหมคะในเรื่องของการแชร์ข้อมูลต่างๆแชร์ข่าวสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนี้จะมีการ recheck อะไรมากกว่าเดิมไหมอะคะ
recheck ก็ต้อง recheck อะค่ะแต่ชาว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องด่วนที่ชาต้องโพสต์ไปเตือนต่อให้จะบิดเบือนเล็กน้อยแต่โอเคถ้าไม่ใช่มีเขาข้อมูลจริง 100% แต่นี่มันคือโดนอุ้มจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆฉันไม่ได้แบบว่าว่างแล้วมานั่งแบบปั้นเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้พี่ชาต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะเห็นบอกว่าตัวเองก็เสี่ยงเหมือนกันที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างเหมือนกัน
อืม
ก็มีความหลอนเหมือนกันอย่างที่ทุกคนอ่านจากชาก็หลอนแต่ชาหลอนกว่านะเพราะชาเป็นชาออกหน้าเต็มๆมา
อืม อืม
ค่ะ
ต้องมีการแบบเพิ่มการ์ดอะไรอย่างงี้ไหมระวังตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้น ค่ะแค่อันนี้เบสิกไม่ว่าชาหรือทุกคนที่ดูอยู่ก็คือแค่อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันก็ต้องระวังตัวไปที่ที่มีคนพลุกพล่านดีกว่าแบบไปอยู่ที่ที่แบบ ไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทั้งชาและทั้งทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ
อย่างนี้ทางตำรวจได้ติดต่อมายังครับผม
ไม่ได้คุยลงรายละเอียดอะค่ะ
แต่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อนี่ติดต่อหาพี่ชาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาจะบอกว่า ก็ อย่างทางพี่ๆตำรวจเขาก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ฉันไม่อยากให้มีใครไปแบบว่า คอมเมนต์ลบๆเกี่ยวกับเขาคือเขาก็ทำหน้าที่ที่เขาทำได้ดีที่สุดและชาก็เป็นประชาชนที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนทุกคนบวกถึงเป็นคนสาธารณะด้วยซึ่งทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการ ไม่อยากให้มีการคอมเมนต์อะไรที่แรงหรือลบ กับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เอาจริงๆ
ค่ะ
แล้วเราต้องเข้าไปชี้แจงไหมอ่ะชาน้ำชาต้องเข้าไปชี้แจงกับตำรวจไหมว่าเราโพสต์ด้วยสาเหตุอะไรยังไงเพราะว่าใน
เขาติดต่อมา
เจตนา
วันนี้เขาแถลงเขาบอกว่าอยากให้เราเข้ามาชี้แจง ว่าโพสต์ ความจำนงเพราะอะไรอย่างเงี้ย
เรามีเจตนาดีในการโพสต์นะอะไรอย่างนี้ไม่ได้สร้างความแบบแตกตื่นอะไรเงี้ย
ชาขอพูดตรงนี้เลยละกัน <laughs> ค่ะที่ชานั่งอยู่ตรงเนี้ยก็เท่านั้นเองจริงๆมันไม่ได้มีอะไรแค่ชาโพสต์เตือนให้ทุกคนระวัง แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาให้ชาหรือให้กับประชาชนทุกคนหลังจากนี้ด้วยนอกจากตัวชาเองถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรืออะไรที่ต้องระวังอะค่ะก็เท่านั้นค่ะ
ตำรวจเขามาบอกข้อมูลคุณน้ำชาในฐานะอะไรฮะเป็นเพื่อนกันหรือไงฮะ
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันแล้วเขาโกรธไหมกับการที่คุณน้ำชาไปโพสต์ข้อมูล
ค่ะ
ที่เขาออกมาบอกเนี่ย
เขาทำไมเขาต้องโกรธชาคะ
เขายินดีให้คุณน้ำชาโพสต์ใช่ไหม
ค่ะ เขาก็บอกว่าดีแล้วให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ถือว่าเราเป็นหนึ่งกระบอกเสียง
เป็นหนึ่งกระบอกเสียงเท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อที่ติดต่อพี่ชามาไม่ได้แบบว่าจะเชิญตัวหรือว่าอะไรแค่คุยเฉยๆใช่ไหมคะเชิงบวกเชิงลบคะตอนที่โทรมา
ยังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
เหมือนเรื่องมันอาจจะเอฟเฟกต์ไปแบบหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยเราอยากจะแบบขอโทษถึงใครไหมหรือแบบพูดถึงความคิดเห็นของเราต่อกรณีที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ
อืม ก็อยากฝากให้ ทุกๆคนระมัดระวัง แล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับ ประชาชนรอบข้างครอบครัวเพื่อนคนรักทุกคน ก็ ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงด้วยละกันค่ะอะไรที่เตือนได้ก็คือเตือนค่ะ
โอเคเนาะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ